สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส ท่านผู้ชมครับเมนูที่2แล้วนะครับเมนูแรกเนื้อผัดมะระต้องไปทำตามดูนะครับผมใส่แป้งมันเล็กๆหน่อยให้เขาเคลือบเวลาเราได้มะระกับเนื้อพร้อมกันนี่แหม ละมุนเลยแหละครับนี่ดีกว่าครับผัดเผ็ดซี่โครงหมูครับผมใช้นี่พริกแกงใต้ครับสตอ ซี่โครงหมูครับ ไม่ต้องพูดมากเลยครับได้ทุกอย่างครบแบบผมแล้วเนี่ย เดี๋ยวล้างซี่โครงหมูหน่อยมีกระดูกอ่อนๆติดมันกรุบๆๆเนี่ยนะครับดีเลยครับ หม้อเราร้อนโอ้โห ร้อนช้า แต่โอเคนะครับร้อนแล้วร้อนแรง ซี่โครงหมูก่อนเลยนะครับผมผัดนิดหน่อยครับ ให้เขา นี่ ให้เขาหมาดหมาดหมาดของผมหมายความว่าเมื่อกี้เรามีน้ำใช่ไหมครับเราผัดให้เขาแห้งๆนิดนึงก่อนครับแล้วเราก็จะมี กะปิครับ กะปิเกลือ พริกแกงใต้ พริกแกงใต้นะครับ ผมมีสตอแล้วเป็นพริกแกงใต้แน่ๆอยู่แล้วครับ ทำตามพร้อมๆกันนี่สนุกเลยนะครับ เราผัดให้หมาดๆแบบนี้นะครับแล้วผมก็จะไม่มีน้ำมันเลยนะไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ น้ำมันหมูที่เขาออกมานี่แหละครับพริกแกงใต้ครับ ผัดเผ็ด มันต้องเผ็ดสิ เห็นพริกแล้วชื่นใจเลย เราก็คั่วพริกกับ ซี่โครงหมูเราก่อนนะครับนี่ หอมเครื่องแกงแล้วครับ ถูกใจกะปิเลยครับกะปิลง ผมใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็เพิ่ม น้ำนะครับใส่ลงไป นี่ นั่น เพิ่มให้ท่วมกระดูกหมูของเราเลยนะครับพูดไปกระดูกหมูอย่างเงี้ยเป็นซี่โครงหมู เพิ่มให้ท่วมเลย โอ้โห แซ่บ อันนี้คือทำให้ซี่โครงหมูเรานุ่มก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูซี่โครงหมูเราพอเวลาเขาขลุกขลิกมันก็จะเหมือนกับผัดแล้วครับ ก็ปล่อยอย่างนี้นะครับให้กะปิพริกแกง ซึมเข้ากับซี่โครงหมูเราเดี๋ยวสักครู่เรามาดูครับเวลาเขาเดือดและนุ่มแล้วเนี่ยน้ำก็จะยุบลงนะครับ อย่างนี้นะครับสักครู่ครับ นี่ท่านผู้ชมครับเราเคี่ยวจนแบบหม้อเราเคลอะยังขอบๆแบบนี้เห็นไหมนี่คือการเคี่ยวที่งวดจริงๆและทุกอย่างก็รวมอยู่กับหมูแล้วแต่ผมจะต้องมีนี่ครับข่าเพื่อให้มี เนื้อสัมผัสที่มี เผ็ดๆหน่อยครับนี่ ข่าใส่ไปเลยครับ นี่แล้วก็ใบมะกรูดใบมะกรูดเราก็ฉีกแบบนี้ ใส่แบบนี้เลย เห็นไหมใบมะกรูด แล้วก็สตอครับ ทั้งเม็ดอย่างนี้เลย แล้วเราก็ ผัดเขาครับกับน้ำ ที่เราเคี่ยวจนน้ำมันหมูเนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็รอให้สตอสุกหน่อยแต่ก่อนที่สตอสุกเนี่ยผมขอชิมนิดนึงครับว่าเขาได้ที่ต้องเพิ่มน้ำปลาไหม นี่ ผมใส่น้ำตาลไปนิดนึงใส่น้ำปลาหน่อยครับน้ำปลาเวลาโดนน้ำมันแล้วมันจะหอมมากๆนะแล้วก็ใส่นิดนึงครับนี่น้ำปลาทิพรสเราใส่แบบนี้เนี่ยหอมชื่นใจเลยละครับทีนี้ขอรอให้สตอเราสุกนิดนึงนะครับเร่งไฟ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับเราก็ปล่อยเขาแบบนี้นะไม่ต้องมีน้ำนะครับเพราะอุตส่าห์เคี่ยวน้ำจนแห้งแล้ว มันจะได้เข้าเนื้อนะครับให้เขาเคลือบหมูแบบนี้อร่อยแล้ว นี่หอมอร่อยมาก เดือดเรียบร้อยเร่งไฟให้มั่นใจอีกรอบหนึ่งครับให้เขาเดือดแบบนี้ หอมมากๆเอาละครับเรียบร้อย โอ้โห นี่บ้านไหนอยู่ใกล้ๆครัวเรานี่รับรองได้ว่าถามหาเลย นี่เลยครับ ผัดเผ็ดซี่โครงหมูครับเคลือบแบบนี้แหละครับเห็นไหมน้ำมันไม่ได้ใส่มีน้ำมันออกมาเนี่ยเป็นน้ำมันหมูแท้ๆของเขาเองสักครู่มาชิมกันครับ ต้องชิมครับหมูเขาคายน้ำมันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเลือกหาชิ้นที่จะบอกว่าเผ็ดน้อยไม่ได้ชิ้นที่เล็กหน่อย คนที่ชอบความจัดจ้านนะเผ็ดเค็มติดปลายหวานเล็กๆนะหอมแล้วก็ฉุนจากสตอใครก็ตามที่เห็นพริกที่ผมใส่กับซี่โครงหมูแล้วออกมาแล้วมันจัดจ้านมันแซ่บมันถึงใจแบบนี้ถ้าใครไม่ต้องการก็ลดพริกลงพริกแกงใต้นะลดลงหน่อยได้อาจจะสักครึ่งหนึ่งแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับทำได้หมดเลยแต่สำหรับผมนี่มาตรฐานสูตรต้องเป็นอย่างนี้แหละครับทานไปแล้วหัวเหงื่อไหลน้ำมูกไหลอย่างเงี้ยใช่เลยครับแล้วก็ใครก็ตามที่เปลี่ยน เนื้อสัตว์แล้วต้องผัดเคี่ยวแบบนี้ก็ดูเอานะครับ ว่าเนื้อสัตว์ที่เคี่ยวเนี่ยใช้เวลาน้อยลงเพื่อทำให้เขานุ่มง่ายเราต้องใช้เวลาน้อยใช่ไหมก็ใส่น้ำน้อยหน่อย นะครับแล้วเคี่ยวเวลาสั้นลง ก็จะได้ลักษณะเดียวกันนะครับแม้ถ้ามองถึงเป็นคากิเคี่ยวนะทำแบบนี้นะนี่ก็น่าจะอร่อยเพราะเป็นเจลลี่หน่อยนะกึบกึบกึบน่าจะอร่อยเหมือนกันนะครับแล้วไปคู่กับนี่สตอโอ้โหทั้งเม็ดเลยนะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ2เมนูผ่านไปเรียบร้อยสำหรับวันอาทิตย์นี้นะครับเรียกว่าท่านผู้ชมเปิดมาทางช่อง 9 กด 30เนี่ยได้พบกับผมบ่าย 3 โมงนะวันอาทิตย์แน่นอนครับมีเมนูดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมทำเองได้นะครับไม่ต้องไปพึ่งพาร้านตรงไหนรับรองได้ว่าทำคนเดียวอร่อยทั้งครอบครัว ว่าอย่างนั้นครับอย่าลืมติดตามทาง YouTube กับ Facebook ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ